92 วราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรเอาสวนผักริมรั่วพอเพียงของวราพรมาให้พี่น้องชมนำจ้า พี่น้องจ้า มาเบิ่งซอยแหน่จ้า ผัก วราพรปลูกบักพริกไว้สองต้น กำลังเป็นหน่วยพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า นี่จ้า นี่สวนเนาะ สวนผักริมรั้วพี่น้องจ้า มีอยู่บ่กี่ต้น ปลูกไว้แบบอย่างแน่นเอียดเลยจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ อยู่ในนี่ก็จะมีบักพริกสลัด แล้วก็ไอ้มะเขือเทศ มะเขือยาว อันต้นฟักทองเอาเม็ดมาหยอดไว้ขึ้นมาต้นหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า จะเอาบักพริกมาอวดพี่น้อง เบิ่งเลยจ้า บักพริกหน่วยกำลังงามเลยจ้ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า กำลังเป็นหน่วยเขียว หย่อนต้องแต่งต้องแต่ง ดกด้วยเด้ เนี่ย รู้สึกว่ากิ่งหนึ่งก็จะมีจักหน่วยแล้วนี่ อยู่ในกิ่งหนึ่งนี่มันสิมีบ่เป็นพวงนะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย คือบ่ให้มันถี่พี่น้อง งามบ่จ้ะ บักพริกแหม อัน <laughs> สะออน มันนั่น ที่จริงก็อยากได้บักพริกบ้านเฮาเนาะ แต่ที่นี่มันบ่มีพี่น้อง เพราะว่าวราพรนั่นเพาะเมล็ดมันแล้วมันบ่ขึ้น ขึ้นแล้วมันก็ตาย มันมาถืกหนาวพอดี มันเลยตาย ก็เลยซื้อเอาบักพริกที่เขาเพาะแล้วน่ะ มาปลูกจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามาสองต้น คือเอามาปลูกไว้ พอได้เชยชม ก็คือพอให้มันมี ที่นี่ก็มีบักเขือ บักเขือวราพรก็ปลูกไว้สามต้น บักเขือลูกใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งนี่เด้อจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ บักเขือพันธุ์หน่วยใหญ่จ้ะ เดี๋ยวต้องรอว่ามันสุกเนาะ ก็มีบักเขือนี่เนาะ มันกำลังเป็นพวงแหมจ้ะ นี่ พวงนี่มีอยู่สี่หน่วยพี่น้องจ้ะ มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยวราพร เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ อัน นะเห็นบ่จ้ะ อันที่นี่บัดนี้ก็มีบักเขือพวง อันพวงน้อยๆเนี่ย เนี่ย พวงแบบเนี้ยพี่น้อง เป็นมะเขือ อันบ้านเฮาก็เอิ้นบักเขืออันเชอรี่แม่นบ่ อันมะเขืออิหยังพระราชินีติ <laughs> บ่รู้จัก <laughs> นี่แหมจ้ากำลังสุกพี่น้องจ้า ก็ไอ้ต้นมะเขือเทศเนี่ย วราพรจะลิใบมันตลอดเด้พี่น้อง คือมันคันบ่ซั้นมันสิหนัก ก็สิให้มันแบบว่า อันต้นหนึ่งก็สิบ่ให้มันมีหลาย คือเฮาบ่จำเป็นต้องมีหลายก็ได้ ก็เพียงแต่ว่าเห็นบ่ อย่างต้นหนึ่งซี้ วราพรก็สิแบบลิใบถิ่มเบิดเลยนี่ อันไหนที่มันเกิดมาเป็นยอดแบบนี้แหมพี่น้อง นี่ จั่งซี้แม่นบ่จ้ะ วราพรก็สิเอาถิ่ม ก็จะเด็ดอันยอดนี้ถิ่ม เพราะว่ามันสิเป็นพวงหน่วยอยู่ตรงนี้แม่นบ่ เป็นพวงหน่วยอยู่ตรงนี้ คันบ่ซั้นมันสิแย่งอาหารพวงมันพี่น้อง ก็จะมีเวลาก็จะมาเด็ดมันถิ่ม มันก็เลยเป็นแบบว่า อันต้นหนึ่งน่ะบ่ค่อยมี ก็สิมีแค่หนึ่ง กิ่งหนึ่งมันก็สิมีแค่หนึ่งพวง สองพวง สามพวง เฮาบ่ต้องให้มันมีหลายพี่น้องจ้า ก็คือจะเด็ดยอดมันถิ่มตลอดเลยจ้ะ จั่งซี้ อย่างต้นนี้มัน พวงนี้มันขึ้นมาเนาะ แล้วพรก็สิเด็ดยอดนี่ถิ่ม เพื่อมันจะได้บ่ได้แย่งอาหารนั่นช่อดอกนี้ อันนี้ก็เป็นอีกมะเขือพันธุ์หนึ่ง ก็คือมีสามต้นเนาะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็กำลังงามแหมพี่น้องจ้ะ อันส่วนนั้น มะเขืออันม่วงแหม <laughs> ปลูกไว้บัดนี้มันแย่ง เอ้ย โทษที มันแย่งอาหารกับอัน คือมันถี่โพด เราปลูกไว้ถี่ได้หน่วยหนึ่งพี่น้องจ้า หน่วยที่สองรู้สึกว่าเล็กมาก เพราะว่าเวลาพรปลูกไว้ข้างในแล้วบัดนี้มันแย่งกับต้นดาเลีย ดันเอาดอกไม้มาปลูกไว้พร้อม เพราะว่าอยากให้มันมีสีสันในสวน ว่าจะให้มันมีดอกไม้นำ มันเอาดาเลียไปปลูกไว้ทางใต้ เอาไปปลูกไว้ในมันเหมือนแบบว่า โอ้ย แต่ว่าแมงกินน่ะ มีตัวเพลี้ยพี่น้องจ้า ที่ดอกดาเลียน่ะ เดี๋ยวต้องเอาอีหยังมาฉีดมันแล้ว จะเอาอะไรอะ เอาพริกไทย เดี๋ยวจะเอาพริกไทยกับอัน อีหยังก็ <coughs> กับกระเทียมสับๆ มาหมัก แช่น้ำพริกไทยไว้ สิเอามาฉีดมันเนาะ เล็กๆ บาดนี้มาเบิ่งหมากอือพี่น้อง <laughs> หมากอือนี่มักปลูก มักปลูกเด้ คือปลูกแต่ละปีนี่ ก็จะได้อยู่ดอกจักหน่วยหนึ่งปีละหน่วย หน่วยท่อกำปั้นนี่ล่ะ บักอือวราพร นี่ ปีนี้มาลุ้นกันว่า หมากฟักทองวราพรน่ะ มันจะเป็นหน่วยโตใหญ่บ่ นี่ มันเป็นหน่วยติดแล้ว ปกติมันมีอยู่หน่วยหนึ่งอยู่นี่ติ สองหน่วยอยู่หั่น นั่นแหละจ้ะ ก็คือเอาเม็ดมาหยอดไว้ สองสามเม็ด มันขึ้นมาเม็ดหนึ่ง เม็ดเดียว ขึ้นมาต้นเดียว บ่คิดว่าจะขึ้นเด้ หยอดไว้ ถิ่มไว้ซื่อๆ แต่ว่าบักเขือกะหน่วยใหญ่แล้วเนาะ เฮามารอลุ้นว่าบักเขือมันสิได้สุกบ่ อันนี้เป็นบักเขือหน่วยใหญ่เนาะ ก็มีบักเขือไอ้เชอรี่ต้นหนึ่ง ส่วนผักชีนี่ก็อันปลูกเขาเบียดเบียนไว้ ที่แรกก็เอามาเสียบไว้นี่ก็ใบบักอือบังมันเบิดเลยเนาะ ที่นี่ผักกาดจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> บ่แม่น สลัด สลัด <laughs> ปลูกสลัดไว้ <laughs> เบียดเบียนมากเลย เดี๋ยวจะได้เก็บไปกินแล้ว นี่ค่ะ งามบ่จ้ะพี่น้องจ้า เอาสวนพอเพียงมาให้พี่น้องชมนำ <laughs> ปลูกไว้พอได้เบิ่งได้แยงพี่น้อง เนาะ นี่แหละจ้ะ ก็มีสลัดอยู่ประมาณ 10 กว่าต้นเนาะ ก็ใหญ่อยู่เด้ เห็นว่านี่ก็ได้งามเด้ กำลังกินเด้นี่ กรอบๆ เด้นี่ นี่ นี่ กรอบๆ เด้นี่ กรอบดีเด้นี่ ยิ่งสลัดเฮาปลูกแบบนี้ มันยิ่งกรอบแหละพี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่แหละ เบิ่งซอยแหน่ งามบ่ พุ้นน่ะ มีฮอดอัน ไอ้ยอดอีหยังนี่ อันนี้หมากแตงตัวนี้ หมากมะล่อนตัวนี้ ขึ้นมาได้จั่งใด <laughs> เม็ดมะล่อนอยู่แถวนี้ เอามาโยนถิ่ม เม็ดหล่น เม็ดขึ้นมาหมากเมลอน เนาะพี่น้อง ก็เอาสวนนี่ให้พี่น้องเบิ่งจ้า ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็มื้อนี้ก็แค่พาพี่น้องมาชมสวนพอเพียงริมรั้วค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามารอลุ้นว่าหมากฟักทองสิได้กินหน่วยบ่ บักพริกน่ะ มันสิสุกก่อนบ่ <laughs> ก่อนหนาวมาบ่ พี่น้อง ส่วนนั่นสลัดเนี่ยได้กินแน่ๆ เนาะจ้า ไอ้บักเขือเทศก็ได้กินแน่ๆ จ้า บ่ได้เว้าให้ฟังก็คือว่า อันสถานที่ตรงนี้อะพี่น้องจ้า ข้างรั้วเนี่ย วราพรบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ คุณสาเพิ่นเอาไม้มากองเรียงเรียงเรียงไว้นี่ ไอ้รอบๆ นี่เนาะ <coughs> ตรงข้างรั้วนี่ เพิ่นเอาไม้มากองไว้นี่ บัดนี้ละเพิ่นก็เลยรื้อไม้ออก วราพรก็เลยขุดดินแหละ ปลูกผักนะ ก็คือจะปลูกไอ้ต้นนั่นผลไม้นั่นแหละ ไอ้ลูกไอ้เนี่ย ไอ้ลูกไอ้แม็กจี้เนี่ยพี่น้อง คือวราพรเนี่ยจะปลูกต้นไม้ไว้ ผลไม้ไว้นี่หนึ่งต้น มันมีสองต้น แล้วก็มีต้นฟอมบวชไว้ คือจะปลูกไว้ผลไม้ไว้จะเก็บกินเนาะ ยามฤดูกาลมัน ตามฤดูมันน่ะ บัดนี้ก็เลยเอาโอกาสว่า กว่าต้นไม้พวกนี้มันจะใหญ่ได้กิน เติบโต แบบที่มันยังว่างอยู่นะ พื้นที่มันยังว่างอยู่ ก็เลยเอาผักมาปลูกพี่น้อง ก็เลยเอาบักพริก เอามะเขือเทศ เอาผักนี่แหละมาลงไว้ใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้จ้ะ เพราะว่าดินข้างเนี่ย มันน่ะ มันดีอยู่แล้วแม่นบ่ ดินตรงนี้มันดีอยู่แล้ว มันบ่เคยปลูกอิหยัง ก็เคยปลูกแต่ดอกไม้ตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนาะ นั่นแหละ พอวราพรเอาผักพวกนี้มาปลูก มันงามเด้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้หดปุ๋ยอิหยังเลย วราพรหดแต่น้ำมันเด้พี่น้องจ้ะ ก็คือเอาหดน้ำซื่อๆ มันก็งามจ้ะ เพราะว่าดินปีแรกเฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็งามอยู่แล้วเนาะ อันนี้มันก็จะได้เป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่าสวนปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะ อุ๊ย ว่าสิเว้าหน่อยๆ คือเว้าหลายแท้จ้ะ เอาเท่านี้แหละจ้า พี่น้องจ้า เอาสวนปลอดสารพิษ สวนพอเพียงให้พี่น้องเบิ่ง เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ฝากดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคน พี่น้องจ้า ยิ่งอยู่ในช่วงนี้นะ ต้องดูแลสุขภาพกันจ้าพี่น้องจ้า แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ